ต่อให้ร้องไห้มากเท่าไหร่ อดีตไม่มีทางกลับคืน ความรู้สึกที่เสียไปแล้วก็เช่นกัน ไม่ว่าจะหาเหตุผลมากมายสักแค่ไหนเพื่อจะมาลบล้างสิ่งที่ทำผิดเอาไว้มันก็ไม่ได้ทำให้ความรู้สึกดีๆวันเวลาที่ดี กลับมาเป็นเหมือนเดิม ไบร์ทเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหน ไม่ติดต่อใครแม้กระทั่งกับซิงเอง เขาก็ขอร้องว่า อย่าเพิ่งมาหา เพราะเขาอยากอยู่ตามลำพัง ชีวิตของไบร์ทที่ต้องกลับมาอยู่คนเดียวอีกครั้ง สำหรับเขามันดูยิ่งโหดร้ายไปกว่าเดิม หรืออาจเป็นเพราะว่า เขาชินกับการมีใครมาวุ่นวายในชีวิตแล้วแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ไบร์ทไม่ยอมติดต่อโลกภายนอกอีกเลย ตั้งแต่วันนั้น วินช่วยเราหน่อยนะ พี่ไบร์ทเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้อง แล้วก็ดื่มแต่เหล้า เราเป็นห่วงพี่ไบร์ทมากจริงๆ เราไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ตอนนี้ทุกคนแย่ไปหมดแย่ทั้งสภาพร่างกายและจิตใจแม้แต่ตัวของวินเอง ทุกวันนี้ การที่เขายังต้องเดินทางออกไปทำงาน แล้วก็กลับมาบ้าน เขายังต้องพยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติ แต่สภาพของเขาก็ไม่ต่างจากหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง ทำตามหน้าที่แต่ไร้ความรู้สึก จิตใจของเขาเอง ก็แย่กว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา แล้วบัวจะให้เราทำยังไง ถ้าขืนเราโผล่หน้าไปตอนนี้ พี่ชายเธอก็ไม่รับฟังอะไรอยู่ดี จริงๆบัวน่าจะรู้จักนิสัยไบร์ทดีกว่าเรานะ ปัญหาครั้งนี้ คงหาทางออกได้ยากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา หนึ่งคนที่พาตัวเองกลับสู่โลกที่ว่างเปล่าอีกครั้ง กับอีกคนที่ดึงตัวเอง ให้อยู่กับความรู้สึกผิด เราขอถามวินหน่อยได้ไหม ที่ผ่านมา ทุกอย่างที่วินทำไป วินทำเพราะว่าเราเป็นคนขอร้อง แค่นั้นจริงๆหรอ ใบบัวรู้ดีว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เธอสมควรจะถามกับวินตอนนี้ แต่เธอเองก็ชักไม่มั่นใจ ว่าวินรู้สึกอย่างที่พี่ชายเธอรู้สึกจริงๆหรือเปล่า หรือจริงๆแล้ววินแค่กำลังรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น เธออยากแน่ใจว่า วินทำในสิ่งที่หัวใจของวินสั่ง ไม่ได้ทำเพราะ เธอเป็นฝ่ายขอร้อง แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร มันมีประโยชน์อะไรเหรอบัว ที่คนโกหกอย่างเรา จะรู้สึกหรือไม่รู้สึกอะไรกับพี่ชายของเธอ เลิกพูดเถอะใบบัว เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะลองแวะไปดูให้ก็แล้วกัน แต่ครั้งนี้ เราคงจะไม่รับปาก แต่จะลองทำมันให้ดีที่สุดก็แล้วกัน ด้านหนึ่ง สิงห์ก็อดเป็นห่วงเพื่อนไม่ไหวที่ไบร์ทเอาแต่เก็บตัวไม่ยอมบอกเหตุผลอะไรสักอย่าง ทั้งๆที่ปกติ เวลาที่ไบร์ทมีปัญหาอะไรก็มักจะมาเล่าให้เขาฟังอยู่เสมอ แต่ครั้งนี้ กลับไม่เป็นอย่างนั้น วันนี้เลิกงานสิงห์เลยตั้งใจว่าจะเข้าไปดูเพื่อนสนิท เผื่อมีอะไรที่เขาคิดว่าเขาน่าจะพอช่วยได้บ้าง ให้ซอนไปด้วยนะคะพี่สิงห์ พี่ว่าอย่าดีกว่าซอน เดี๋ยวพี่แวะไปส่งแกที่บ้าน แล้วพี่ไปหามันคนเดียวดีกว่า มันคงไม่อยากเจอใครตอนนี้ ถึงแม้ว่าสิงห์ยังไม่รู้เหตุผลที่แน่ชัดว่า เพื่อนสนิทของเขาในตอนนี้กำลังเป็นอะไรอยู่กันแน่ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาคิดว่า เขาน่าจะพอรู้ ว่าคนคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็คงไม่พ้นผู้ชายคนที่ชื่อวินคนนั้น ช่วงเวลาที่ผ่านมาไบร์ทมักพูดถึงเรื่องวินอยู่บ่อยๆ ถึงปากของเพื่อนสนิทจะบอกว่าวินเป็นบุคคลน่ารำคาญ วุ่นวาย เป็นภาระ และเป็นตัวก่อกวนในชีวิต แต่ใบหน้าของเพื่อนสนิทเขา กลับมีรอยยิ้มอยู่เสมอ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้สิงห์รู้ว่า วินมีความสำคัญต่อความรู้สึกของไบร์ทแค่ไหน แล้วการที่ไบร์ทหันกลับมาเก็บตัวแบบนี้อีกครั้ง ต้นเหตุเดียวที่จะเป็นไปได้ คงมาจากวินเช่นกัน เพียงแต่ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่า มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเท่านั้นเอง หลังจากซิงส่งน้องสาวลงที่บ้านเรียบร้อย เขาก็ขับรถตรงไปหาไบร์ททันที บ้านทางหลังปิดเงียบสงบ เศษผงเศษใบไม้ เกลื่อนเต็มถนนหน้าบ้าน รถคันสีขาวที่จอดอยู่ดูท่าทางคงไม่ได้ใช้งานมาหลายวัน จนมีใบไม้ไปปกคลุมทั่วทั้งคัน นี่เพื่อนเขาเจอเรื่องแย่ขนาดไหนกัน สิงห์คิดในใจ กุญแจสำรองที่เพื่อนสนิทเคยบอกให้เอาไปคืน เขายังคงเก็บไว้ที่ตัวเองอย่างดี เพราะคิดว่าวันหนึ่ง ก็อาจจะต้องเอามันมาใช้อีกครั้ง แล้ววันนั้นก็มาถึง เขาบรรจงไขประตูเข้าไปด้านใน บ้านทั้งหลังถูกปิดสนิท มันคงถูกปิดตายมาหลายวัน จนเขาได้กลิ่นอับจางๆ ไม่ต่างจากบ้านร้างในหนังสยองขวัญที่เขาชอบดู ไอ้ไบร์ทมึงอยู่หรือเปล่า ถ้าอยู่ส่งเสียงให้กูได้ยินหน่อย กูจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ ไอ้ไบร์ท ไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมา มีเพียงเสียงสะท้อนจากตัวเขาเอง สิงห์เดินขึ้นไปบนชั้นสองของตัวบ้าน ประตูห้องนอนของไบร์ทเปิดทิ้งไว้ เขาจึงถือวิสาสะค่อยๆเดินเข้าไป แต่ก็ไม่พบใครทั้งนั้น เตียงนอนอยู่ในสภาพปกติ ผ้าปูที่นอนถูกดึงไว้จนตรึง แสดงว่ายังไม่มีใครเข้ามาใช้งาน แล้วเจ้าของห้อง ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน ไอ้ไบร์ทถ้ามึงได้ยินมึงตอบกูด้วย มึงอยู่ไหน ชักเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี เขามั่นใจว่าไบร์ทไม่ได้ออกไปไหนแน่ๆ พอรถก็ยังอยู่ กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์ ของใช้ส่วนตัว หรือของใช้จำเป็น ก็ยังวางอยู่ที่โต๊ะทำงานในห้องนอน นั่นก็แปลว่าตัวเจ้าของบ้านก็ต้องอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่แปลกที่ไบร์ทไม่แม้แต่จะขานรับเสียงเรียกของเขาด้วยซ้ำ หรือจะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนสนิทของเขา ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกร้อนรน
เสียงใครวะ กูบอกกูอยากอยู่คนเดียว ไม่ต้องมายุ่งกับกู
เสียงเอะอะโวยวายดังมาจากห้องตรงข้าม สิงห์รีบเดินไปหาต้นตอของเสียงนั้น ก่อนจะพบกับเพื่อนสนิทที่อาการดูแย่เต็มที ผมยุ่งเหยิงไม่เป็นทรง กลิ่นเหล้าคละคลุ้งไปทั่วทั้งห้อง
ไอ้เชี่ยไบร์ททำไมสภาพมึงเหมือนหมาแบบนี้วะ
ไบร์ทนั่งอยู่กลางห้องนอนของใบบัว ขวดเหล้า ขวดเบียร์ กระจัดกระจายอยู่ทั่ว ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า หลายวันที่ผ่านมาไบร์ทใช้ชีวิตอยู่กับอะไร
ออกไป กูอยากอยู่คนเดียว มึงไม่ได้ยินเลยไง ออกไป
น้ำเสียงแต่ละคำกว่าจะพูดออกมาได้ ดูลำบากเหลือเกินในตอนนี้ สิงห์ได้แต่ยืนมองสภาพของเพื่อนสนิท ที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าไบร์ทจะทำร้ายตัวเองได้ถึงขนาดนี้
ไปมึงกูจะพาไปอาบน้ำ เดี๋ยวมากินข้าวกินยา ไม่กิน กูจะแดกแล้ว อย่ามายุ่งกับกู ออกไป
สิงห์ตั้งใจจะไปพยุงเพื่อนสนิทให้ลุกไปอาบน้ำ แต่ไบร์ทกลับใช้แรงทั้งหมดที่มี ผลักสิงห์จนกระเด็นไปอีกทาง
ใครเขาอยากยุ่งกับมึงวะ สภาพเหมือนหมาขนาดนี้ นี่มันเรื่องอะไรนักหนา มึงถึงต้องทำร้ายตัวเองขนาดนี้วะไอ้ไบร์ท
สิงห์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนเขาผ่านเรื่องอะไรมา แต่สภาพของไบร์ทในตอนนี้ เขาคงปล่อยให้เพื่อนเขาอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้จริงๆ
แดกนักใช่ไหม ไอ้เหล้าเบียร์เนี่ย ดี กูเก็บทิ้งแม่งให้หมด อย่ามายุ่งกับของของกู
ไบร์ทปาขวดเบียร์ลงพื้น ห่างจากตัวสิงห์ไม่ถึงเซน ขวดแตกกระจายจากแรงกระแทก เศษแก้วกระเด็นบาดเข้าที่แขนสิงห์จนเลือดไหล สิงห์ยังคงยืนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไบร์ทไม่เคยทำรุนแรงแบบนี้มาก่อน
มึงควรตั้งสติก่อนไอ้ไบร์ทเลิกประชดเลิกทำร้ายตัวเอง มึงทำแบบนี้คนที่เขาห่วงมึงเขาจะรู้สึกยังไงวะ
ผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋า ถูกหยิบออกมากดแผลเอาไว้ สำหรับสิงห์ตอนนี้ เพื่อนที่อยู่ตรงหน้าเขาสำคัญที่สุด
ไม่ต้องมาเสือกกับชีวิตกู กูจะเป็นกูจะตายก็เรื่องของกู ออกไป
ไบร์ทลุกขึ้นจ้องหน้าเพื่อนสนิทก่อนจะใช้แรงที่พอเหลือ ดันตัวสิงห์ให้ออกไปจากห้องของใบบัว แล้วปิดประตูเสียงดังลั่น บอกให้รู้เป็นในๆว่าเขาไม่ต้องการให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายอีก
เออ ดี ตายห่าไปเลยไอ้เวร คิดว่ากูอยากยุ่งนักหรือไง
เสียงตะโกนจากด้านนอกไบร์ทไม่มีท่าทีสะทกสะท้านแต่อย่างใด เท้าที่ยังคงเหยียบลงไปบนพื้นที่เต็มไปด้วยเศษแก้ว มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดเลย ขวดเบียร์ถูกยกขึ้นดื่มซ้ำแล้วซ้ำเล่า หมดสิ้นแล้วกับทุกๆอย่างที่ผ่านมา สิ่งที่เดินลงมาชั้นล่างเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังก้มๆเงยๆ แต่แค่มองจากด้านหลังเขาก็จำได้ทันทีว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร
มึงมาทำไมอีก เพื่อนกูยังแย่ไม่พอหรือไง
วินยกนิ้วขึ้นเกลี่ยเลือดจากมุมปาก
มึงคิดว่ากูรู้สึกดีมากหรือไง ที่ต้องมารู้ว่ามันเป็นอะไรโดยที่สาเหตุแม่งมาจากกูเองอะ
วินทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟา
มึงสองคนนี่แม่งกูไม่อยากรู้เรื่องของพวกมึงหรอกนะ เชิญพวกมึงจัดการกันเอง แล้วก็ ช่วยรีบจัดการก่อนที่ไบ จะแปลสภาพกลายเป็นศพอยู่ข้างบน
แล้วซิงก็เดินออกจากบ้านไป วินเงยหน้ามองขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน ที่ตอนนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวใดๆ เขากำลังชั่งใจว่า ควรกลับไปตอนนี้ หรือขึ้นไปข้างบน แล้วความรู้สึกลึกๆของเขา ก็เป็นคนบอกว่าอย่างน้อย เขาควรรับผิดชอบในสิ่งที่เขาเองก็มีส่วนผิด ห้องนอนของไบร์ทว่างเปล่าวินได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากห้องนอนฝั่งตรงข้าม ถ้าเขาจำไม่ผิด ห้องห้องนั้นคือห้องของใบบัว โชคดีที่ประตูไม่ได้ล็อก
กูบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ต้องมายุ่งกับกู กูอยู่คนเดียวได้ไม่รู้เรื่องหรือไง อยากอยู่คนเดียวในสภาพแบบนี้นะ
ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง วินเอื้อมมือหาสวิตช์เปิดไฟ เขาพยายามขยับตัวให้น้อยที่สุด เพราะไม่รู้ว่าสภาพห้องตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ใบยกแขนขึ้นบังแสงไฟ ก่อนที่จะค่อยๆปรับระดับสายตาให้มองได้ปกติ ออกไป
ไบร์ท ก่อนที่มึงจะไล่กู มึงดูสภาพมึงตอนนี้ก่อน
ในขณะที่วินพยายามเดินเข้าไปใกล้ ไบร์ทก็ถอยหลังหนี อย่ามายุ่งกับกู ขวดเบียร์ในมือถูกยกขึ้นดื่มจนวินต้องรีบไปแย่งออกมา
มึงจะมาหลอกอะไรกูอีก จะมาเสือกอะไรกับชีวิตกูอีก สนุกยังไม่พอเหรอกับการหลอกกูอะ มึงช่วยฟังกูก่อนได้ปะวะ
วินพยายามที่จะอธิบาย อย่างน้อยเขาก็อยากให้ไบร์ทได้ฟังในมุมของเขาบ้าง ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงเขาคิดอะไรหรือที่ผ่านมาเขาทำไปทำไม กูบอกให้ออกไป
โอ๊ย
คงเพราะขยับตัวมากเกินไป เศษแก้วบนพื้นจึงตำลึกลงไปใต้เท้าของไบร์ท ไอ้ไบร์ทขามึงเลือดไหลไปหมดแล้วไปทำแผลก่อน อย่ามายุ่ง วินตั้งใจจะรีบเข้าไปประคองแต่ก็ถูกคนตัวสูงสะบัดแขนเต็มแรง และเพราะความเมาประกอบกับร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงในตอนนี้ ทำให้ไบร์ทเองเป็นฝ่ายเสียหลักล้มลงพื้นทันทีทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาสามารถผลักซิงได้อย่างง่ายดาย แต่พอคนตรงหน้าเปลี่ยนมาเป็นวิน มันก็ไร้เรี่ยวแรงขึ้นมาเสียอย่างนั้น
ไอ้เวรเอ้ย จะตายห่าอยู่แล้วมึงจะไม่ยอมกูดีๆใช่ไหมได้
วินเดินลงมาด้านล่างหาอุปกรณ์บางอย่างเพื่อไปจัดการกับคนดื้อที่ยังส่งเสียงโวยวายอยู่ด้านบน เชือกสกอตเทปคงพอช่วยได้
วินจะทำอะไรอ่ะ พี่ชายเธอมันดื้อเอง อย่ามาหาว่าเราใจร้ายกับพี่ชายเธอก็แล้วกัน
ใบบัวเห็นท่าไม่ดีจึงพยายามที่จะห้าม แต่เหมือนว่าวินเองก็ไม่ฟังอะไรเช่นกัน
มึงมานี่เลย
วินตรงเข้าไปล็อกแขนไบร์ทก่อนจะเอาเชือกที่หามาได้ผูกแขนไว้ติดไว้กับข้างเตียงพร้อมกับมัดขาทั้งสองข้างของเขาไว้ด้วยกัน
ปล่อยกูมึงจะทำเชี่ยอะไรเนี่ยปล่อย
ไบร์ทพยายามดิ้นแต่ดูเหมือนยิ่งดิ้นเชือกก็ยิ่งรัดแน่น
โวยวายน่ารำคาญงั้นปิดปากซะหน่อยก็ดี
สกอตเทปอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญ ถูกใช้ปิดปากไบร์ทซึ่งมันก็ได้ผลไปอย่างดีตอนนี้ทั้งห้องมีแค่เสียงอู้อี้ของไบร์ทที่ดังอยู่ในลำคอวินจัดการเปิดม่านจนรอบห้องพร้อมกับเปิดหน้าต่างเพื่อระบายกลิ่นอับ เศษแก้วเศษขวดถูกกวาดถูทำความสะอาดอย่างดี ไบร์ทยังไม่ลดละความพยายามที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการที่วินเป็นคนทำไว้ วินเดินหายไปสักพัก ก่อนจะกลับมาพร้อมอุปกรณ์ทำแผลและกระมังใส่น้ำสะอาด วินบรรจงดึงเศษแก้วออกจากฝ่าเท้าของไบร์ทช้าๆ เลือดยังคงไหลออกมาไม่หยุด เขาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดรอบบาดแผล ก่อนจะทำแผลให้อย่างเบามือ ไบร์ทในตอนนี้คงสิ้นฤทธิ์ไปแล้วเพราะเอาแต่นั่งมองหน้าวินอย่างไม่วางตา วินเอื้อมมือไปดึงเทปที่ปิดปากเอาไว้ออกเผื่อไบร์ทอยากจะพูดอะไรกับเขาบ้าง แต่กลับกลายเป็นว่า มีเพียงแค่ความเงียบเท่านั้นที่ปกคลุมในห้องอยู่ในตอนนี้
มึงอย่าทำร้ายตัวเองแบบนี้ได้ไหมวะ ไม่ห่วงตัวเองบ้างหรือไง
วินเก็บอุปกรณ์ทำแผลลงกล่อง เงยหน้ามองไบร์ทที่แววตาเขาในตอนนี้ มีแต่ความว่างเปล่า วินกลายเป็นคนนอกสายตาของเขาไปแล้ว
เกลียดจนไม่อยากจะคุยกับกูเลยหรือไง
ไบร์ทเบือนหน้าหนีโดยที่ไม่คิดจะตอบคำถามของวินแต่อย่างใด
กูเข้าใจแล้ว งั้นถ้ามึงยอมทำตามที่กูบอก ยอมไปกินข้าว อาบน้ำ กินยา พักผ่อนไม่ไปซื้อเหล้ามาแดกอีก กูสัญญาว่ากูจะยอมหายไปจากชีวิตมึง แล้วไม่กลับมาให้มึงเห็นหน้า ตามที่มึงต้องการ
วินเอื้อมมือไปแกะเชือกออกช้าๆ ไบร์ทไม่มีทีท่าว่าจะต่อต้านเหมือนในตอนแรก จึงแปลว่าเขาตกลงกับข้อเสนอที่วินยื่นให้ ข้าวต้มร้อนๆพร้อมยาแก้ปวด บวกกับยาแก้อักเสบถูกยกขึ้นมาให้ไบร์ทที่ห้องนอน หลังจากที่เขายอมกลับไปนอนห้องตัวเอง และอาบน้ำตามที่วินขอ ตอนนี้ไบร์ทมานั่งอยู่บนที่นอน หลังจากที่อาบน้ำเพิ่งเสร็จ อ่ะ กินข้าวซะ เสร็จแล้วจะได้กินยา ถ้วยข้าวต้มถูกยกให้คนป่วย ตอนนี้ในห้องไม่มีเสียงตอบรับจากคู่สนทนา มีเพียงเสียงของวินคนเดียวเท่านั้น นี่ยาแก้ปวด กับแก้อักเสบ กินเสร็จมึงก็นอนพัก
แล้วมึงก็จะไปได้สักทีใช่ไหม
อืม กูจะไปทันที แล้วไม่กลับมาให้มึงเห็นหน้าอีก พอใจหรือยัง คงเป็นประโยคแรก และประโยคเดียวในหลายชั่วโมงที่ไบร์ทยอมปริปากพูดออกมา และมันก็อาจจะเป็นประโยคสุดท้าย ระหว่างเขาทั้งสองคน กูไปนะ มึงก็อย่าทำร้ายตัวเองอีกเลย เรื่องนี้ทุกคนเจ็บปวดมามากพอแล้ว วินตัดสินใจเดินออกมา เขาคงต้องไปจากชีวิตผู้ชายคนนี้จริงๆ
กูขอกุญแจบ้านกูคืนด้วย
วินจำใจต้องส่งกุญแจคืนให้เจ้าของ เขาคงไม่มีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีกแล้ว เมื่อได้สิ่งที่ต้องการ ไบร์ทก็เอนตัวลงนอน ซุกตัวลงใต้ผ้าห่ม แล้วหลับตาในทันที เป็นสัญญาณว่า หมดเวลาของคนนอกอย่างวินแล้ว กูอยากพูด ถึงแม้ตอนนี้ มึงจะไม่อยากฟังแล้วก็ตาม กูขอโทษ ที่ปิดบังมึง แต่แค่อยากให้มึงรู้ว่า กูไม่ได้ตั้งใจ และกูไม่เคยมีความสุขกับการโกหกมึงเลย กูแค่ไม่รู้จริงๆ ว่าอันดา เคยเป็นอะไรกับพวกมึงมาก่อน ตอนที่กูรู้ กูตั้งใจจะบอกมึง
วินพยายามเก็บเสียงสะอื้นเอาไว้ เขามีแค่โอกาสนี้โอกาสเดียวที่เขาจะบอกไบร์ทได้ อย่างน้อย ถ้าเขาจะไม่ได้เจอผู้ชายคนนี้อีก ก็ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเอาไว้จดจำ แต่กูไม่กล้า กูกลัวว่ามึงจะเกลียดกู เหมือนอย่างตอนนี้ กู ไม่อยากให้มึงเกลียดกู เพราะกู เสือกรักมึงเข้าไปแล้วไบร์ท กูรักมึงไปแล้วจริงๆ กูขอโทษ
วินยืนอยู่ที่หน้าประตู แอบหวังว่าอาจจะมีเพียงเสี้ยวหนึ่ง ที่ไบร์ทจะพูดอะไรกับเขาบ้าง แต่ก็ไม่ ประตูห้องถูกปิดลงช้าๆ พร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาเป็นสาย ไม่ใช่แค่วินที่เสียใจ แต่ไบร์ทก็ไม่ต่างกัน ตอนนี้ เขาคงไม่กล้า ที่จะเชื่อใจใครอีกแล้ว เอาล่ะ และแล้วก็สารภาพรักแล้วนะ ก็มัน เออ ก็นะ ไม่รู้จะเห็นใจใครก่อนดีเลยอะ <laughs> เศร้าจังเลย เอาเป็นว่า อี พี หน้าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะ กับนิยายวาย fiction ไลท์วิน ฝากหัวใจนายเย็นชา นะ ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ตอนที่ สิบสาม part ที่หนึ่งนั่นเอง หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะ แล้วก็หากใครอยากรู้เรื่องราวก่อนก็สามารถไปตามอ่านได้ที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้เลย หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกันนะ อี พี นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย